สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ เย็นวันอังคาร <laughs> มื้อนี้มีแต่ผู้ป่วยว่าซั่นเถาะอยู่ในบ้านทั้งลูกสาวลูกชายห้อมกับลูกชายก็ไปหามาวางเว้น ว่าหากมีคิงฮ้อนพร้อมจักหน่อยแล้วเอายาให้กินแล้วลูกสาวก็เจ็บคอในเช้าก็ไข้จักหน่อยแล้วอยู่ ก็เลยเป็นอาหารผู้ป่วยอาหารคนป่วยค่ะมื้อนี้อาหารขี้คร้านพร้อม กินซุป <laughs> ซุปกับซุปกระป๋องนะคะกินซุป เดี๋ยวแมทธิวกับโซฟีมากิน tomato soup สแกใส่อันนี้นะคะเดี๋ยวกดขนมปัง กินกับขนมปังกับขนมปัง ปิ้งทาเนย tomato soup เขาเจ็บคอกันนะก็เลยสิกินอะไรสิง่ายๆเบาๆ กินซุปนี่แหละ พ่อบ้านสิกิน mushroom soup ว่าซั่นแม่บ้านเลยสิกิน chicken soup เป็นอาหารที่ต้องซื้อติดบ้านตลอดค่ะซุปนี่ กระป๋อง เป็นคล้ายๆกับอิหยังกับ bean baked bean น่ะ ถั่ว ในกระป๋องนี่ก็ต้องซื้อติดบ้านไว้ตลอดคือกัน เพราะว่า เป็นอาหาร ง่ายๆมื้อขี้คร้าน บ้านนี้ก็กินง่ายพร้อมนะกินหยังกันแล้วคือกัน เอาของพ่อบ้านก่อนพ่อบ้านก็ mushroom soup อุ่นใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะแต่ว่าแม่บ้านอยากอุ่นใส่ เตาแก๊สซื่อๆฆ่าเวลา นะ ฆ่าเวลาซื่อดอกเพราะว่าท่า ขนมปัง พ่อบ้านไปซื้อไฟมาติดกับ ต้นคริสต์มาสแล้วก็เลยไปถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะที่ว่าต้นคริสต์มาส บ่มีหยังดอกอันมีแต่อันของลูกเจ้าของกับ อันนี้นะซื้อลูก ไฟอ่อนๆกัน ถือว่าสิแห้งโพด เดี๋ยวนะคะ ซุปก็บ่จำเป็นต้องให้มันเดือดแห้งนะคะบ่ต้องอันนี้เพราะมันร้อนหลายมันก็กินยาก ก็แค่พออุ่นๆก็ได้จั่งซี้นะเพราะว่าคันร้อนหลายก็กินยาก คนจักหน่อยก่อน ของพ่อบ้าน กระป๋อง บ่ได้ไลฟ์นะคะเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันบ่ดีอันไลฟ์ก็เสียอารมณ์คือว่าล่ะขาดคัดคัดขาดขาดบ่เซาจักเทื่อหลาย มื้อนี้ไปตัดผมใหม่ <laughs> ตัดสั้น ได้แล้วนะคะโทษเฮา ผู้ละแผ่น ของลูก บัตเตอร์ ถามแล้วว่าสิเอาสองแผ่นบ่เขาว่าบ่ว่าซั่นเขาสิเอาแผ่นเดียวว่าซั่น เอาผู้ละแผ่น สิกินโทษลงน้ำเฮ็ดมันอิ่ม ให้มันหนักขึ้นกว่าเก่าใครก็กินแต่ซุปซื่อๆนะ กินใส่ ข้าวร้อนๆ หั่น เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ นะ อู้ตายตาย มันเดือด <laughs> ไก่มัน ซุปไก่เดือด เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ อันนี้ละพร้อมเสิร์ฟอาหารคนป่วยของลูกชายกับลูกสาว พ่อบ้านก็บ่มีแฮงคือกันเจ็บคอว่าซั่น แม่บ้านก็ต้องกินยาว่าซั่นเถาะ ปวดหัว ปวดหัวเป็นไข้นี่ล่ะ สิเป็นไข้เป็นไอนี่ล่ะ ก็ต้อง แบบว่าป่วยบ่ได้ว่าซั่นเถาะ ผู้อื่นเขาป่วยได้อยู่ แม่บ้านป่วยบ่ได้ ป่วยปานใดก็มางุมเฮ็ดคือเก่าแหม ก็พักผ่อนอยู่ แต่ว่าก็คันป่วยก็เฮ็ดหยังง่ายๆ บ่ได้มากินหยังยากจั่งซี้นะ เดี๋ยวนะคะ ไปเอานี่ ไปเอิ้นเด็กน้อยมาเอานี่ก่อน อันนี้ของพ่อบ้านนะคะ พ่อบ้านเอาสองแผ่นขนมปัง แม่บ้านก็เอาสองคือกัน ถ้าอยู่บ้านนี่กินง่าย <coughs> อากาศมันเปลี่ยนแปลงค่ะ นึกเข้ามาในบ้านก็อุ่น ออกไปข้างนอกก็หนาวจั่งซี้นะ นึกก็ฝนตกรินจั่งแซงแซะบ่เซา อากาศมันเปลี่ยนแปลง ร่างกายเลยปรับตัวบ่ทัน ป๊าด มันก็ซุปเด้งใส่ นี่นะคะ อันนี้ของพ่อบ้าน ของแม่บ้านลืมกดโทสว่าซั่น <laughs> ก็เลยถ่าจักคราวก่อน ถ่าโทสก่อนบาดนี้ พากันได้หยังกินแลงเนาะคือสิดึกแล้วล่ะอยู่เมืองไทยเฮา ตอนนี้เฮาก็สิ6โมง50นาที6โมง10นาที กินกับมืดแล้วมื้อนี้ก็อากาศก็ขมุกขมัวอีกแล้วค่ะ ก็เลยกินอะไรง่ายๆกินร้อนๆเพราะว่า อยู่นี่ป่วยบ่ได้ไปหาหมอง่ายๆนะคะคันบ่ <laughs> อีหลี จั่งลูกป่วยจั่งซี้เราก็ต้องเอายาพาราเอาหยังให้กินแล้วก็เบิ่งอาการคือกันคัน ให้มื้อสองมื้อแล้วมันบ่ไข้ค่อยได้ไปหาหมอจั่งซี้นะบ่แม่นว่าเป็นแล้วก็ไปหาโลดจั่งซี้นะเพราะว่า ไปก็สิส่ำไปก็สิไปฮอดส่ำว่าพาก็ให้กินยาพาราก็สิส่ำนี้อีกล่ะนะคันเราบ่เราต้องเบิ่งอาการเพราะว่ามีประสบการณ์เราต้องเบิ่งอาการลูกว่า ลูกเราเป็นไข้จั่งใดมีตุ่มมีหยังบ่เอายาให้กินสมมุติว่าเอายาพาราให้กินนี่ ไข้ลดลงบ่คันมันบ่ซูนคิงไข้บ่ลดลงเลยนี่มันต้องเป็นหลายกว่าเป็นไข้จั่งซี้นะเราก็ต้องสังเกตอาการจั่งซี้นะก็ตามที่เบิ่งลูกมาโดนว่าซั่นเถาะ <laughs> คันเอายาพาราให้กิน temperature ลดอุณหภูมิในลดมันก็แปลว่า มันก็สิไข้ขึ้นอยู่ล่ะแต่ว่าสมมุติว่าคันกินเกี่ยวกับทอนซิลลางเทื่อไข้ลดอยู่บัดหลังจากนั้นมันจะขึ้นอีกพอเบิดฤทธิ์ยา ก็ คิงก็สิร้อนขึ้นอีกจั่งซี้แหมหรือเป็นแนวอื่นนี่ล่ะ มันก็สิแบบว่าคล้ายๆว่ามันบ่ซูนมันบ่หยังเลยมันต้องเป็นหลายกว่าไข้จั่งซี้เราต้องพาไปหาหมอเราก็ต้องเอายาพาราให้กินลองเบิ่งแล้วเป็นจั่งซั้นจั่งซี้หรือที่ว่าอีกแบบหนึ่งคือว่าคันลูกเราออกตุ่มออกหยังเราต้องมาเบิ่งเอาการ์ดเอาแก้วนี่มาเคลียร์เบิ่งจั่งซี้นะคันเอาแก้วมากดแล้วคันมันจางไปก็แปลว่าบ่ได้เป็นหยังหลายแต่ว่าคันเป็น แก้วมากดแล้วยังเห็นตุ่มแดงลูกเราสิอาจสิเป็นหยังที่ว่าอัน meningitis อิหยังนั่นอันตรายไข้ไวรัสอิหยังนี่ล่ะไข้ขึ้นไข้สมองอักเสบอิหยังนี่ล่ะมันอันตราย ต้องพาลูกไปหาหมอให้เร็วที่สุดจั่งซี้นะ ก็ จั่งจะคันลูกท้องเสียท้องหยังจั่งซี้เป็นอ้วกเป็นหยังเราก็ ต้องรู้ว่า เอาอาหารจั่งใดให้ลูกกินจั่งซี้นะก็ แบบว่าประสบการณ์หลายว่าซั่นเถาะในการที่ลูกป่วยนี่กว่าสิพาไปหาหมอนี่เราเบิ่งอาการลูกคักแล้วว่าซั่นเถาะว่ามันบ่ไข้ขึ้นแล้ว มื้อสองมื้อ สามมื้อแล้วก็ยังบ่ดีขึ้นคันส่ำเป็นไข้หรือมันต้องเป็นอิหยังหลายกว่านั้นมันต้องการยาปฏิชีวนะจั่งซี้เนาะแม่นบ่เพราะว่า แต่ว่าก็คือว่าล่ะประสบการณ์หลายคัก ในการดูแลลูกตอนลูกป่วยนี่เพราะว่า เบิ่งผู้เดียว อีหลีค่ะเบิ่งผู้เดียวอีหลี ว่าแฟนบ่ได้อยู่นำเห็นตอนที่ว่าเฮ็ดวิดีโออยู่นี่คือแฟนอยู่เพราะว่า เลาขึ้นฝั่งเลาอยู่ออฟฟิศตั้งแต่ลูกน้อยๆน่ะเลาออกเรือดู๋ ต้องเบิ่งลูกอยู่ผู้เดียวตั้งแต่ลูกน้อยๆนี่ แบบต้องคันลูกป่วยมานะโอ้ยยากคัก ตะกี้จ่อยกว่านี้เดี๋ยวนี้น้ำหนักเพิ่มมีน้ำมีนวลแล้ว ตะกี้นอนก็บ่อิ่ม แบบเขาเอิ้น broken sleep เนาะ ตื่นเนาะเที่ยงคืนตื่นล่ะ ตี 3ตื่นอีกแล้วตี 4ตื่นอีกแล้วเฮานี่แม่ตื่นน่ะบ่ได้หลับย้อนลูกย้อนลูกไห้ลูกจั่งซี้ล่ะตั้งแต่ลูกน้อยๆจั่งซี้โอ้ยเมื่อยคัก บัดยามลูกป่วยเฮาต้องหาข้อมูลว่าควรสิปฐมพยาบาลจั่งใดเฮ็ดจั่งใดกับลูกจั่งซั้นจั่งซี้นะกว่าสิไปหาหมอจั่งซี้ก็ต้องเฮาเพราะว่าเฮาเบิ่งเฮาอยู่กับลูกตลอดเวลาเฮารู้อาการเฮาสามารถบอกได้ว่าเอายาให้กินมันลดลงบ่หรือบ่ลดหรือจั่งใดมีตุ่มลูกเฮามีอาการจั่งใดมันอ้วกมันหยังหั้นเนาะคอมันบวมมันหยังซี้เฮาเห็นเฮาจั่งซี้เฮาก็บอกได้จั่งซี้นะเอาคุยไปหลายนะคะอันนี้คืออาหารคนป่วย <laughs> ก็บ่อาหารคนป่วยอาหารแบบซอฟต์ๆเนาะกินยามมื้อแลง ซะเว้าเรื่องลูกซะก่อนมากินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะเนาะรักษาสุขภาพเด้ออากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนนะคะขอบคุณหลายนะคะที่ติดตามจะให้กำลังใจแมทธิวกับโซฟี <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ